มีคนทำเงินหล่นนะ
อืม แบบนี้เจ้าของไม่น่าได้คืน
อืม ได้เวลาฮีโร่
นี่เองเชื่อไหมแค่แบงค์หนึ่งร้อยใบนี้ใบเดียว อาจทำให้เองอ่ะกลายเป็นบุคคลไม่พึงประสงค์ของสังคมได้เลยนะ
เอ้า อะไรครับเนี่ย
งงดิงงดิงั้นเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นพี่ว่าเองนั่งก่อนได้ไหมอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็มีเพื่อนอยู่คนนึงตอนเห็นเองอ่ะพี่ก็เลยนึกถึงเขาเนี่ยแหละ
ชื่ออะไร โอปอ อ้าวมาจ่ายเงินห้องด้วยจ้าครบอาทิตย์แล้ว
เพื่อนพี่คนนี้อะชื่อดาว ทุกคนในห้องไว้ใจให้ดูแลเรื่องเงินของห้อง ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ จนกระทั่งวันที่ห้องมีกิจกรรมที่ต้องนำเงินออกมาใช้จ่าย
ดาวกิจกรรมวันไหว้ครูอ่ะแกเอาเงินไปซื้อของทำทานนะเราอ่ะหาคนทำไว้แล้ว
อืมโอเคจ้า เฮ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย หิวหิวหิว อืม อ้าวหัวหน้า อ้าวของที่ให้ไปซื้ออะเราให้เดียไปหมดแล้วนะ
อ๋อโอเค
อืม
โหรวยจังเลยนะเนี่ยเอออย่าลืมทำบัญชีห้องล่ะเผื่อเพื่อนๆถาม
อืมโอเค
พอดาวได้ทำบัญชีก็เลยได้รู้ว่าตังค์หายไป
เฮ้ย ตังหายไปไหนวะ เฮ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย หิวหิวหิว
ก่อนที่จะนึกได้ว่านำเงินห้องไปซื้อของกินเอง
อืม เฮ้ย แย่ละ เอางี้ดีกว่า เพิ่มอันนี้ไปสิบบาท อันนี้ยี่สิบ อันนี้สามสิบห้าก็ได้มั้ง
เมื่อรู้แบบนั้น ดาวเลยแต่งตัวเลขในบัญชีขึ้นมาใหม่เพื่อปกปิดความผิดของตนเอง
แล้วก็อันนี้สักยี่สิบบาท แค่นี้เงินก็ครบแล้วปะวะ
นอกจากนั้นดาวยังทำอีกหลายๆเรื่องเลยนะ
เฮ้ยทุกคนตังใครหล่นหรือเปล่า
ไม่นะ ไม่นะ ตังเราเองอะ ขอบใจนะ
การ์ดการ์ดเห็นตังค์หรือเปล่าอ่ะจะทำตังค์หล่น
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบบาทอ่ะ
ทั้งเรื่องแอบอ้างว่าของคนอื่นเป็นของตนเอง
อ๋อคืองี้พี่
เดี๋ยวพี่รู้ว่าเองอะเสียใจที่พี่รู้ทันใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร
รวมถึงการที่ดาวทุจริตการสอบแบบบ่อยมากๆจนเพื่อนๆในห้องและคุณครูต่างท้อใจไปตามๆกันเลย เฮ้ย
อ๋อคืองี้นะพี่คือ
เอาล่ะน้องคนเราผิดพลาดกันได้แต่ต้องยอมรับผิดและปรับปรุงตัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพี่ ว่าแต่ พี่ทำไงอะในเมื่อเพื่อนพี่ทำแบบนั้นอะ
พอเปิดเทอมใหม่พวกพี่ก็ไปบอกหัวหน้าห้อง
ดาว นี่ก็เปิดเทอมใหม่แล้ว เราอ่ะต้องถ่ายเงินที่เหลืออยู่กับบัญชีห้องให้เพื่อนดู ขอเงินที่เหลืออยู่กับบัญชีห้องหน่อยนะ เฮ้ยทำไมเงินมันเหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
โอ๊ย ก็ดูรายจ่ายดิ รายจ่ายเยอะขนาดเนี้ย จะไปมีเงินห้องเหลือเยอะได้ไง
เมื่อหัวหน้าห้องตรวจดูเลยรู้ว่ามีความผิดปกติในบัญชีของห้อง
นี่ห้องเราซื้อของแพงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แต่หลังจากพวกพี่รู้เรื่องการทุจริต พวกพี่ก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะ
ดาวพวกเรารู้ความจริงหมดแล้วนะ เรื่องที่แกทุจริตเงินห้องอ่ะ
รวมถึงการที่แกโกหกอีกว่าเงินที่หล่นอยู่เป็นของแกอีก
ทุจริตการสอบโดยการลอกข้อสอบของเรา ตอนนี้ครูรู้แล้วทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ
ดาว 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 ดาว
พวกพี่พยายามเรียกเพื่อนมาคุยแล้ว แต่เพื่อนก็ย้ายโรงเรียนไปซะก่อน เพราะว่าทนการลงโทษจากสังคมอ่ะไม่ไหว
อ่าเข้าใจแล้วครับ ต่อไปผมขอเล่าบ้างนะครับ
น้องอย่า
เดี๋ยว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 ฟังผมก่อนฟังผมก่อน คือผมอ่ะการจะไปเรียนคาบสังคม และทีเนี้ยก็เลยว่าจะซื้อน้ำไปก่อนแล้วค่อยขึ้นเรียนพอผมหยิบตังค์ออกมาดันมีน้องคนนึงวิ่งมาชนผมตังค์ผมก็เลยร่วง แล้วพวกพี่ก็จับผมมานั่งเนี่ย
น้อง น้องไม่ได้เก็บเงินได้เหรอ
ไม่ใช่ นี่ตังค์ผม โอ้โห พวกพี่ก็เล่นผมซะหมดชั่วโมงเลยเนี่ย
เอาคืนตังค์ ก็นึกว่าเก็บได้แล้วไม่คืนเนาะ
กฤษณะทำไมไม่ขึ้นเรียน
ครับ แหม ทำไปได้
ความโลภคือหลุมดำในจิตใจที่พร้อมทำให้ทุกคนทำการทุจริตได้อยู่เสมอ ดังนั้นการช่วยกันตรวจสอบความผิดปกติทุกอย่างเปรียบเสมือนการที่เราไปหาหมอเป็นประจำเพื่อหาร่องรอยโรคร้าย เพราะการทุจริตทุกรูปแบบคือมะเร็งร้ายที่คอยทำลายสังคมไทย หากปล่อยไว้ไม่ช่วยกันดูแลหรือตรวจสอบ เมื่อมะเร็งร้ายลุกลามจะทำให้สังคมไทยอ่อนแอ มีบาดแผลที่ยากจะรักษาหาย เรามาร่วมกันต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบกันนะคะ